โอ้มาสี่หัวเรือลากจูงเองสุดยอดเลย โอ้โห กลิ่นไอน้ำตีจมูกเลยท่านผู้ชม ตามหาตามล่าหาเจ๊ลำดวน เจ๊ลำดวน เจ๊ลำดวน ไปไหมไม่มองเราเลย <laughs> แต่แล้วเจ๊ลำดวนน่ะ มันมาแค่สองเรือโป๊ะท่านผู้ชมก็เลยมาได้สี่หัวเรือลากจูง ขนถ่านหินนะคะเรือโป๊ะขนาดเล็กสองลำ เล็กหรอแม่ตุ้ม <laughs> อีสลังก็ เดี๋ยวระบนวุ่นวายอยู่กับเชือกกันนะคะ สี่หัวเรือลากจูงดึงสองเรือโป๊ะวิ่งทวนกระแสน้ำผ่านพ้นกับแม่น้ำป่าสัก สามแยกน้ำวนมาแล้วนะคะอันนี้วิ่งอยู่ในแม่น้ำป่าสัก สองเรือโป๊ะสบายสบายของพี่กัปตัน เรือตกท้ายนะคะ <laughs> บอกไม้บอกมือให้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นารินเจริญทรัพย์ <laughs> ขอบคุณนะคะ พี่กัปตัน ชาวเรือและคุณศรีภรรยานะโบกไม้โบกมือให้ทักทายคุณขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับมิตรภาพแห่งสายน้ำ เดินทางปลอดภัยทุกท่านนะคะ ท่านใดอยากจะเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆชาวเรือมาได้นะคะ ที่วัดพนัญเชิง จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะสามแยกน้ำวนชาวเรือเอาเรือสินค้าผ่านสามแยกน้ำวนช่วงนี้ก็เป็นการที่ยากลำบากมากกระแสน้ำไหลแรงค่ะแม่น้ำเจ้าพระยากับป่าสักบรรจบกันกระแสน้ำไหลแรงมากๆ โอ้ดูพี่กัปตันเข้าโค้งนะคะขนาดมาแค่สองเรือโป๊ะนะผู้ชมกระหึ่มกระหึ่มเลื่อนลั่นไปไกลแล้วนะคะกลับขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม จุดได้